สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็ก วันนี้มาทำเมนูง่ายๆแต่อร่อยกันค่ะ เมนูนี้ดีต่อสุขภาพมากๆนะคะ กระเจี๊ยบเขียวผัดไข่ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวก็หั่นเฉลียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ พริกค่ะ พริกซอยนะคะ ใช้พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกแดงจินดาก็ได้นะคะ เอาพริกที่เรามีอยู่ในบ้านเนาะ แล้วก็ ไข่ค่ะป้าเล็กใช้ไข่ไก่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่ สามฟองค่ะ เป็นเบอร์เล็กนะคะ ก็ใช้เยอะหน่อยนึงเนาะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ น้ำตาลทรายเอาไว้ตัดรสชาติค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับนะคะ ลงไปเลยค่ะ กระเทียมเจียวจนหอมแล้วนะคะ ก็ ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ไข่ค่ะ ใส่ไข่แล้วอย่าเพิ่งรีบคนนะคะ รอให้ไข่ของเราเซตตัวก่อนค่ะ ไข่ขาวของเราเริ่มเป็นสีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมเลยค่ะ ค่อยๆคนนะคะทุกคน ผัดของเราจะได้ดูน่ารับประทานค่ะ เบาไฟลงค่ะ แล้วก็เริ่มปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเร่งไฟขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ อร่อยมากทุกคน ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมีประโยชน์มากค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ จะช่วยเรื่องโรคกระเพาะเนาะ กรดไหลย้อนดีมากๆนะคะ เราผัด ไฟแรงแล้วก็ผัดเร็วแบบนี้นะคะ จะทำให้กระเจี๊ยบของเราไม่เป็นเมือกไม่เละนะคะ ทุกคน ลองทำรับประทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์นะคะ